ดงว่ามันต้องมีแนวทาง ถ้าผิดแนวทางมันก็ไม่ไปที่นั่น หรือว่ามันทำผิด โดยหลักใหญ่ๆเราจะเห็นได้ว่าแม้เดี๋ยวนี้ก็ยังมี คนเรียนกฎหมาย แล้วก็ไปเป็นช่างไม้ อย่างนี้ก็เรียกว่ามันไม่ค่อยถูกทาง มันสู้เรียนกฎหมายเพื่อไปเป็นนักกฎหมายไม่ได้ หรือเรียนช่างไม้เพื่อไปเป็นช่างไม้ มันถูกทาง การบำเพ็ญบารมีก็ถูกทาง ที่เรา พุทธบริษัททั่วไปมีทางอย่างไร เราถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เราควรจะได้พิจารณาดูถึงการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็เอามาพิจารณาบำเพ็ญเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ใช่ทำเท่าเทียมพระองค์ได้ ไม่มีทางเลย มันไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นด้วย แต่ว่าเราถอดเอาแบบมา ปรับปรุง ให้พอดีที่เราจะประพฤติได้ ตามควรแก่ฐานะของเรา มันเป็นเรื่องที่ ทำได้ง่าย และอาจจะแน่นอนด้วยถ้าว่าเราเดินตามรอยของพระพุทธองค์ ในการบำเพ็ญบารมี แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่พูดอวดดีไม่ไม่ใช่พูดจ้วงจาบพระพุทธเจ้าว่าจะทำได้เหมือนหรือเท่ากัน ถ้าทำได้เหมือนหรือเท่ากันก็เป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง เดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้หวังถึงอย่างนั้น แต่ต้องการให้ไปทางนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถึง แม้ว่าจะไม่เป็นพระอรหันต์ จะยังเป็นคนธรรมดานี่ก็เรียกว่าอยู่อย่าง น่า ภาคภูมิใจ น่ายินดี คือมันมี การก้าวหน้าเลื่อนไปในทางสูง เรียกว่าตามรอยพระพุทธเจ้า ได้จริงๆ อ้าวเรามาพิจารณาดูบารมีของพระพุทธเจ้ากันก่อน พร้อมทั้งสังเกตดูว่า จะปฏิบัติตามท่านได้สักเท่าไหร่ บารมีที่หนึ่งของพระพุทธเจ้าเรียกว่าทานบารมี คือบำทำบำเพ็ญให้เต็มในส่วนทาน คำว่าทานนี่แปลว่าให้ สิ่ง ที่ ที่เราไม่อยากจะให้นะ เรามีเงินมีของมีอะไรก็ตามเราไม่อยากจะให้เราอยากจะเอาไว้เป็นของเรา เพราะเรามีความขี้เหนียวพูดกันตรงๆอย่างนี้ แต่ถ้าเราหัดทำลายความขี้เหนียว คือให้ นั่นแหละคือทานคือการให้ มันเป็นให้มากให้เต็มเรียกว่าทานบารมี รักผู้อื่น เอื้อเฟื้อผู้อื่น มีความมุ่งหมาย ชัดเจนเจาะจงลงไปว่าจะให้สิ่งไร แก่ใคร ตามความเหมาะสม หรือว่าเหมาะสมแก่ตัวผู้ให้ คือทำลายความตระหนี่ เรื่องให้ทานนี่เราได้ฟังกันมากที่สุดก็คือเรื่องพระเวสสันดร โพธิสัตว์ ให้ทาน สิ่งของ จนคนอื่นเขา